ชีวิตคนเราไม่มีใครอุ้มเราไปได้ตลอดเวลา วันหนึ่ง เราต้องลุกขึ้นเดินด้วยสองขาของเราเอง เหนื่อยได้ แต่ห้ามถอย ร้องไห้ได้ แต่ห้ามยอมแพ้ เพราะทุกหยดน้ำตา มันจะกลั่นออกมาเป็นความเข้มแข็งในวันหน้า ไม่มีใครรู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง แต่จงทำให้เขาเห็นว่า เราผ่านมันมาได้ด้วยหัวใจนักสู้ อย่ารอใครมาฉุดขึ้น เพราะบางครั้งคนที่ช่วยเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง ถ้าใจไม่สู้ ต่อให้มีคนช่วยทั้งโลก เราก็ไม่มีวันยืนได้อย่างมั่นคง จำไว้นะ คนที่ยืนหยัดได้ในวันที่ไม่มีใคร คือคนที่โลกจะจำได้ในวันที่เขาประสบความสำเร็จ อย่าท้อ เพราะตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เรายังมีสิทธิ์จะเริ่มใหม่ได้เสมอ สู้ด้วยตนเอง เจ็บก็จำ ล้มก็ลุก เหนื่อยก็พักได้ แต่ห้ามเลิก เพราะชีวิตที่มีค่า ไม่ใช่ชีวิตที่ไม่เคยล้ม แต่คือชีวิตที่ล้มแล้วยังลุกได้ทุกครั้ง ขอให้ทุกก้าวต่อจากนี้ เป็นก้าวที่มั่นคงของใจนักสู้ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ